มันซับซ้อนเกินไป ตัดเส้นไหนก็ระเบิดหมด
งั้นก็ไปซะ
มันจะไม่ระเบิดถ้าเป็นน้ำแข็ง
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำหน่วยหนังกันเหมือนทุกครั้งนะครับ วันนี้เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่หน่วยขนาดใหญ่อีกหนึ่งหน่วยนะครับ หน่วยนี้ก็คือพจน์ฟิล์มบุรีรัมย์นะครับ หรือพจน์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับ หนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ เท่าที่ทางช่องเราได้ติดตามผลงานมาก็ นานพอสมควรนะครับ เป็นหน่วยหนังที่มีคุณภาพ อีกจอหนึ่งนะครับ ในเขตเมืองบุรีรัมย์ของเรานะครับ แล้วก็ ในเขตแถบอีสานใต้นะครับ สำหรับผลงานของพจน์ฟิล์มนั้นก็ในช่วงที่ผ่านมานะก็ได้ไปฉายหลายท้องที่นะครับ ก็มีแฟนๆต้อนรับกันเยอะมากนะครับ ในหน้างานปีนี้นะครับ ก็มีหนังใหม่ๆนะครับให้คอย บริการเจ้าภาพกัน เยอะแยะเช่นเคยนะครับ FC หนังกลางแปลงนะครับ ที่อยู่ในเขตบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ในเขตอีสานใต้ทั้งหลายนะครับ อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงนะครับ ภาพชัดๆ เสียงดีๆนะครับ ผลงานเด่นๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพจน์ฟิล์มบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาอัปเดตผลงานของพจน์ฟิล์มกันนะครับ ซึ่งก็ ที่ผ่านมาพจน์ฟิล์มภาพยนตร์ก็ได้ร่วมมือกับคมสันภาพยนตร์นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันมาพักหนึ่งนะครับ มาวันนี้ก็มาแนะนำกันในคลิปผลงานนะครับเดี่ยวๆนะครับของพจน์ฟิล์มบุรีรัมย์นะครับ สำหรับ FC หนังกลางแปลงนะครับ ในช่วงนี้โควิด -19 ระบาดนะครับ ยังไม่มีการฉายหนังกลางแปลงนะครับ ทางช่องเราก็จะรีวิวหรือแนะนำกันไว้ก่อนนะครับ หลังจาก ยุคนี้หายไปนะครับ ก็คงจะมีงานมหรสพมาให้สมโภชกันได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับบ้านเมืองเรานะครับ สำหรับคลิปแนะนำหนังกลางแปลงพจน์ฟิล์มบุรีรัมย์ในวันนี้ก็คงจะขอจบเรื่องราวเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับ จาก ทีมงานพจน์ฟิล์มบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ที่ได้นำมาจัดทำเป็นคลิปในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ